การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งแบบหักปากกาเซียน กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมชี้ได้ที่หนึ่ง พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินได้ที่สอง ส่วนพรรคพลังประชารัฐที่เคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคอันดับสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอันดับสองแต่ว่าเป็น Popular Vote ก็ได้ไปรวมเสียงข้างมากได้ในสภาก็จะตั้งรัฐบาลไปอยู่กันยาวๆแบบสี่ปีเต็มช่ำๆคุณนะซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคพลังประชารัฐเหลือสสไม่กี่คน ซึ่งณขณะนี้ไม่ต้องพูดถึงก็แตกไปแล้วค่อนหนึ่ง ตอนนี้เองเนี่ยทางบัญชีรายชื่อเนี่ยก็มีแค่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหนึ่งเดียวคนเดียวได้ออกมาแค่คนเดียวเท่านั้น อันดับสองอันดับสามไม่ได้ แต่กำลังจะมีการสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าขณะนี้เนี่ยทางพรรคพลังประชารัฐก็มีการปรับทัพปรับอะไรมากมายแต่ก็มีการเริ่มไปโจมตีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโจมตีบิ๊กป้อมของดิฉัน บอกว่าเป็น work from home ตรวจพบว่าสสป้อมไม่เข้า ประชุมโหวตวาระสำคัญถึงสิบสามมติจากสิบหกมติไม่มาคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า แรงมาก แรงจริงๆประหนึ่งว่าลุงป้อมไม่ทำงานในสภาเลย แรง อาจจะยุ่งแต่ยุ่งแรงเกิน ร้อยวันยุ่งไปแปดสิบเอ็ดวันนึกออกไหมคือถ้าคำนวณแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดมาตลอดว่าเออจริงๆเนี่ย เรื่องของ ของฝั่งนิติบัญญัติก็ต้องใส่ใจ ว่าเราจะผลักดันในวาระของพ่อแม่พี่น้องประชาชน อภิปรายบ้างอะไรบ้างพูดบ้างให้ voice ของของต่างๆนานาเนี่ยออกไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ในส่วนของท่านลุงป้อมมันเหนื่อยมันมันมันไกลหรือว่าลุงป้อมมีงานภารกิจของพรรคที่มากมายลุงป้อมก็อาจจะต้อง ลาออกแล้วขยับไหม ให้คนที่ ที่เอ่ออันดับสองอันดับสามขยับขึ้นมา เพราะจริงๆพลังประชารัฐถ้าจะมุดจะทำพรรคต่อก็ต้องทำให้มันเป็นสถาบันทางการเมือง ให้มีความเชื่อมั่นไป เออ มาโดนอบริจี้แบบนี้มันเสื่อมเสียภาพลักษณ์ จากที่ภาพลักษณ์มันเหนื่อยๆอยู่แล้วก็จะเหนื่อยหนักแล้วตอนนี้ อืม ฉันก็ไม่อยากจะแนะนำให้ลุงป้อมลาออกแล้วขยับคนอื่นหรอกเพราะว่ามันเป็นกสิทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์ของลุงป้อมไงแต่มันจะทำลายภาพลักษณ์ถ้าไม่ไป สภาบ่อยๆแบบนี้ คนเขาเอามาล้อมาเลียน อยากเป็นนายกแต่ไม่ไปทำงานในสภาเนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยมันโดนแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ไงอืมอันนี้คือ พูดแบบตรงไปตรงมาแบบด้วยความรักลุงป้อมสุดหัวใจอืม